หลายๆคนถามว่าเฮ้ยทำไมลุงแต่งตัวเท่จังวะไม่ต้องถามว่าหลายคนนี่ใครหลายคนนี่คือกูนี่แหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงมาสอนแต่งตัวสไตล์ลุงแปลกเวอร์ชันคาวบอยสัก 2-3 ลุคแล้วกันนะเดี๋ยวลุงจะพากเอาแล้วกันเพราะว่าตอนแต่งลุงต้องใช้สมาธิแบบจัดๆเลยอะเดี๋ยวเริ่มจากอย่างแรกเลยสิ่งที่แค่ใส่ก็สื่อถึงความเป็นคาวบอยนั่นก็คือหมวกนั่นเองแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันดูเหมือนพี่เป้าสายันไปหน่อยอันนี้แรงงานพม่าอันนี้เทวดาเฝ้าต้นไม้ อันนี้แหละใช่เลยคาวบอยลืมบอกไปตอนนี้ลุงมาแต่งตัวอยู่ที่ Imperial 4 King นะเป็นเมืองในโรงเรียนไล่ซัดกันแบบมันๆนัวๆแต่ไม่รู้กูมาสอนแต่งตัวทำพระแสงเลเซอร์อะไรเสื้อก็จะเป็นแบบว่าแนวคาวบอยหน่อยอาจารย์แดงนะก็ไม่ใช่
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ส่วนกางเกงเนี่ยเราจะใส่แบบสั้นๆหน่อยเพราะว่าใส่ขายาวเนี่ยร้อนตายห่าaccessory นิดหน่อยตามสไตล์ลุงก็ถุงเท้าขาวกับรองเท้าแตะคู่ใจใส่เพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ตอบไปเสร็จแล้วเหรอเพื่อความมั่นใจขอไปถามสาวหน่อยแล้วกันว่าเป็นไง
คุณโหลครับคุณผู้หญิงอันนี้การแต่งตัวผมเป็นไงบ้างครับ
ดูดี
เห็นไหมล่ะสาวยังบอกว่าเท่เพื่อความไวไปลุคต่อไปเลยดีกว่าชุดต่อไปก็จะเป็นแบบแนวคาวบอยที่ลุงชอบที่สุดเลยนะลุคที่เป็นแบบว่าลุคธรรมชาติธรรมชาติที่ใครเห็นก็ว่าดี อะไรเนี่ยไหนกูขอไปถามสาวเพื่อความมั่นใจดิ
การแต่งตัวผมเป็นไงบ้างครับ
ก็พอได้
มันชมกูจริงหรือว่ามันแค่พูดส่งๆวะคิดมากชุดต่อไปเลยกันเอาดีๆละนี่ก็จะเป็นเชิ้ตขาวนะสื่อถึงความบริสุทธิ์ผุดพองอันนี้ก็จะออกแบบแนวธีมคาวบอยแบบว่าบริสุทธิ์หน่อยเป็นคาวบอยที่ใจสะอาดหมวกขาวถุงเท้าขาวรองเท้าขาวมีผ้าพันคอหน่อยเฮ้ยรอบนี้มาดีรอบนี้มาดีเอาละชุดคาวบอยบริสุทธิ์สีขาวของเราก็ออกมายังสารยำเอ้ยอะไรเนี่ยกูว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนี้นะชุดต่อมาเลยกันรอบนี้ไม่เล่นละอันนี้จริงจังซีเรียสที่สุดเอาแบบคาวบอยจ๋าๆเลยเสื้อคลุมคาวบอยเนี่ยมาละหมวกทรงคาวบอยเก่าๆเข้ากับเสื้อคลุมนี่ save look นี่แค่ข้างหลังก็เท่ละบอกเลยรอบเนี้ยเนี่ยลุงมาจริงนะไอ้สัตว์
คุณผู้หญิงแล้วอันนี้พอได้ไหมฮะ
พอได้
อีนี่ก็อวยจังเลยลุงว่าไปชุดสุดท้ายดีกว่าไม่ต้องดูตอนตรงตอนแต่งแล้วเดี๋ยวมึงตัดภาพตอนเสร็จมาเลยนั่นไงกูว่าละ
คุณผู้หญิงครับอันนี้พอได้ไหมฮะชุดสุดท้ายแล้วฮะ
พอได้ครับพอได้
ก็คือการแต่งตัวผมพอได้เลยใช่ไหมฮะ
พอได้แล้วมึงอะไอ้เหี้ย
เอาเป็นว่าถ้าอยากแต่งตัวตามสไตล์ลุงแปลกเวอร์ชันคาวบอยก็แต่งได้ที่ Imperial 4 King นะแต่ลุงไม่แต่งแล้วหนึ่งเพราะว่าที่ Imperial เขามียูนิฟอร์มประจำโรงเรียนเท่ๆเฟี้ยวๆแบบนี้ไงล่ะบอกเลยที่นี่มันมากลุงมาเล่นมาแล้วนัวๆสนุกสนุก fair game ไม่มี pay to win แล้วก็ถ้ามาที่เนี่ยตอนนี้ลุงมีโค้ดให้นะไปรับ VIP ฟรีเลย14 วันแล้วก็กาชาด้วยดิสประเทศอยู่ที่ลิงก์หน้าช่องลุงเลยนะสนุกมันเบียวต้อง Imperial เท่านั้น ว้ายกูเหนื่อย